สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีผัดไส้มะพร้าวใบเตย ไว้ทำไส้ขนมเบื้อง ขนมถังแตก หรือจะใช้ทำเป็นขนมต่างๆก็ได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ หอมกลิ่นใบเตยและมะพร้าวมากค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะ ตั้งกระทะค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นลงไป ในส่วนของเนื้อมะพร้าวใครจะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวกลางอ่อนกลางแก่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ส่วนของเราก็จะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเสร็จเราก็จะใส่น้ำใบเตยตามลงไปค่ะ ในส่วนของน้ำใบเตย เราก็ได้นำใบเตยไปปั่นรวมกันกับน้ำเปล่า แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ ในส่วนของใบเตยไม่แนะนำให้ใช้ปริมาณใบเตยเยอะเกินไปนะ เพราะจะทำให้มีรสที่ขมค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาล ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบนะ และสุดท้ายเกลือป่นก็ใส่ลงไปเพื่อตัดรสชาติหวานให้มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วเราก็จะเปิดไฟค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดี ในขั้นตอนนี้เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ เราลืมกดวิดีโอค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะผัดไปจนกว่าน้ำใบเตยจะซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าวค่ะ ในขั้นตอนการผัดตัวไส้ไม่แนะนำให้ใช้ไฟแรงนะ เพราะจะทำให้น้ำตาลไหม้แล้วก็มีรสที่ขมค่ะ พอเราผัดมาจนน้ำใบเตยซึมเข้าในเนื้อมะพร้าวดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของสีผสมอาหารลงไปผสมด้วยค่ะ สีผสมอาหารที่เราใช้เราใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบเข้มอ่อนประมาณไหน ก็ให้ปรับได้ตามความชอบค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยนะคะ เพราะจะทำให้สีเขียวของใบเตยมีความสดน่าทานค่ะ ส่วนคนไหนที่ไม่ชอบหรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ สามารถตัดออกได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนการผัดไส้ แนะนำให้ผัดให้ตัวไส้มีลักษณะที่ฉ่ำนะ ไม่ต้องผัดให้แห้งเกินไปค่ะ เพราะเวลาทานจะไม่อร่อยนะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้มะพร้าวใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีลักษณะที่ฉ่ำประมาณนี้เลยนะ ไม่แห้งเกินไปและก็ไม่แฉะเกินไปค่ะ แนะนำให้ผัดให้ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะเวลาทานจะได้อร่อยค่ะ พอเราผัดจนได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีผัดไส้มะพร้าวใบเตย สูตรที่เราให้ในวันนี้เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมากค่ะ ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ สำหรับใครที่ทำแล้วใช้ไม่หมด แนะนำให้เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท จากนั้นก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ